สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับวิธีการอัปเกรด ตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็น Lonzuer นะครับ นี่ตัวหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ซึ่ง ตัวหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับเบสเขาดีมากๆเลยนะครับแต่ว่า เสียงเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับซึ่งมันมันสู้ ดอกนะครับเบสไม่ได้นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ เราติด tweeter เพิ่มนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับฝั่งละฝั่งละดอกนะครับ เอ่อตัวตัว tweeter เดิมของเขานะครับ ก็เป็นดอกหกโอห์มนะครับสิบวัตต์นะครับเราก็ นำนะครับตัวนี้ดอกดอกตัวนี้ก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นหกโอห์มเหมือนกันนะครับสิบวัตต์เหมือนกันแต่ว่าขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราติดเพิ่มนะครับเราจะต้องใส่ไอตัว C คาปาตัวนี้นะครับเป็นเป็นเสียงแหลมนะครับ ตอนแรกอะผมลองต่อแล้วนะครับ ต่อแบบไม่มี C นะครับเสียงมันก็ดังอยู่แต่ว่ามันมันไม่ใสแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้เคลียร์เท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของไอตัว ดี เอส พี ที่เขาปรับจูนเสียงนะครับ คือทดสอบนะครับตอนแรกผมผมไม่ใส่ข้างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งใส่ใส่ตัวคาปานะครับฝั่งด้านเนี้ย เสียงจะใสแล้วก็เสียง เสียงแซกเสียงแหลมดังกว่านะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เสียงมันไม่ใสเหมือนเหมือนเหมือนฝั่งนู้นนะครับที่ที่ใส่คาปาทีนี้ผมก็เลยใส่ทั้งสองข้างนะครับนี่ก็ทดลองแล้ว น่าจะเกี่ยวกับ ดี เอส พี นะครับ มันน่าจะไปหรี่พลังงานหรือหรี่เสียงอะไรสักอย่างปรับปรับจูนเสียงของเขานะครับ ที่จริงแล้วหลักการเนี่ยไอ้ตัวนี้หกโอห์ม นะครับ หกโอห์มเนี่ย คือมันต่อขนานกันสองตัวมันมันควรเหลือสามโอห์มใช่ไหมครับแล้ว มันควรดังกว่าเดิมแต่ว่า เสียงมันกลับ drop ลงเบาลงนะครับ แต่พอต่อ C ตัวนี้คั่นเข้ามาทำให้เสียงมันใสแล้วก็เสียงดัง เสียงแซกเสียงดังใสเสียงแรงกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเจาะรูตัวนี้นะครับติดดอก tweeter เพิ่มแล้วนะครับให้ อย่าลืมเจาะนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยปกติมันจะมีแค่สองรูบนนะครับเราต้องเจาะด้านล่างด้วยนะครับ อันนี้เราก็ซื้อ ดอกเจาะรูตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวให้มาฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียง จะใสประมาณไหนนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะมีความใสเคลียร์กว่าเดิมนะครับ คือ ฟังแล้วเสียงมีมิติมากขึ้นนะครับ เสียงใสซิบๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ จากการที่เราได้ modify ไปแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่คิด อยากจะอัปเกรดนะครับ โดยที่มีตัว หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์อยู่แล้วนะครับ ก็ลอง ทำดูได้นะครับ ตัวนี้ผมก็มองว่าเสียงก็กำลัง ดีเลยครับ นะครับ ก็ชื่นชอบยังไงก็ ทดลองดูครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ